กำลังไปหาแป๊บนึง
อ๋อเนี่ยเจอละใช่ป่ะเนี่ยเกตเนี่ย ใช่ไหม เกตสองสี่ศูนย์เก้า
ใช่แล้ว
ไป
โอ้
เออจมดิน เออ เดี๋ยวกันนี่เพิ่งเอ้าล้ม <laughs> แนะนำตัวสิคือใครเอาได้เกรดเอฟแล้วอะ ชื่อ
มัน
ชื่อ
ชื่อเกตค่ะ
อายุ
สิบเอ็ดจะสิบสอง
เป็นใครมาจากไหน
เป็นน้องของพี่มิ้ว
<laughs> ไป ไปไปไป แนะนำ
ใช่ รูปกระดิ่งที่มันเขียนว่าคลาส
อ๋อเออเจอแล้ว
คลาสคลาสอะไรไม่รู้
เฮ้ยถึงแล้ว เฮ้ยมันทำห้องใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
แล้วโอ๊ยหลุด
ฮะ
หลุดออกจากห้องเดี๋ยวเข้าไปก่อน
เร็ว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  แล้วมันพิมพ์ตามเนี่ยเนี่ย
ใช่แล้ว
เข้าใจถูกเลยเนี่ยแล้วพิมพ์ในไหนพี่พิมพ์ใส่ช่องแชทไปแล้วอะ
ไม่ต้องพิมพ์ใส่ช่องแชทก็ได้หรือจะพิมพ์แล้วแต่
เอาเหรอพี่พิมพ์ใส่ พิมพ์ใส่ไปแล้วไม่รู้พี่ว่ามันอันเดิม ที่เป็นคำคำมาเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
หรือเพราะพี่กดนิววะ
มันทำโรงเรียนมาสองอย่างคืออันเก่ากับอันใหม่
เออว่ะพี่เมื่อกี้พี่กดอันใหม่อ่ะ มันต้องเป็นเพราะนี้แน่เลย อ่า
ได้เกรดบี
อุ้ยเราพิมพ์เต็มช่องแชทเลย
จริงๆมันเวลาทำขนมอะ ไม่ต้องรอเวลามันเริ่มหรอกทำไปก่อนเลย
เออใช่ไหม
เพราะเพราะถ้าเกิดรอเวลามันเริ่มอะ เกรดจะต่ำมากเพราะเพราะมันทำไม่ต่ำเพราะมันทำไม่ทัน
ไม่ทัน ไม่
มันทำไม่ทัน
ทำไม่ต่ำเมื่อกี้
ลิ้นพัน
พันกัน
เย้
โอ้ยมันมีแย่งเคาน์เตอร์
ไม่
มาไปอันนี้
โอ้ยไม่แย่งอ่ะ ได้แล้ว
เดี๋ยวลืมแล้วเนี่ยทำยังไง เสร็จแล้ว
ไม่นะต้องทัน โอเค อ๋ออยู่สต็อปเจ็ดแล้วว้าว
ดัน แจกเค้กจ้า เอาไปดิ
เย
<laughs> เธอไป้ดินะมันน้องไม่ใช่เหรอ ไปได้ไปไปได้ไป
เอาไปเลย
ทุกคนเลยจ้ากินจ้ากิน
เลยโอ้ ไม่อย่าค้างนะขอร้อง
กินเข้าหน้าเกดวิ่งอยู่กับที่ตอนเนี้ย
<laughs> ใช่
เอ๊ะแล้วเอ๊ะแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุ๊ยหน้าคว่ำอุ๊ย ได้ไหมอุ๊ย
ปุ่ม reset อยู่ตรงไหน
ได้ไหม พี่จะรอ
เดี๋ยวนะปุ่ม reset อยู่ตรงไหนเหรอโหล แม่เจ้าปุ่ม reset หาย เอ่อ ขอออกเข้าใหม่แล้วกัน
เออเดี๋ยวพี่รอในห้องแล้วกัน พี่หาทางไปห้องตัวเองไม่เจอ จริงจังเกตเกตเกตใช่ไหม
นี่ นี่นี่นี่
เป็นไหนวะ
ข้างบนนี่
นี่เหรอ นี่เหรอ
นี่เหรอใช่ข้างข้างบน
บนไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย
เห็นบันไดเห็นบันไดนั่นไหม
เกตอยู่ไหนก่อน
นี่ไงข้างบน
ฮะ บนไหนวะ
นี่ไงข้างบน
ไม่เห็นน่ะ
เนี่ย
ไหนวะ
โอเคอยู่นิ่งๆตรงนี้ตรงหน้า
อ่ะ
นี่ข้างบนนี่
โอ้สูงไปไหมเนี่ย เราหาสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ไป
โอเค
แต่งตัว
ไม่เอาไปพาไปห้องแต่งตัวดีกว่า
ไปไป
ไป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  นี่เลยห้องแต่งตัวของเรา
ไป
ไป โอ้ยเด้งออก
เอา
ประตูมีปัญหามากไหมเนี่ย
งั้นงั้นเดี๋ยวพี่รอในห้องแต่งตัวนะ
โอเคมาแล้ว
ห้องแต่ง
ข้างในมีอีกนะ
มีอีกใช่ไหมห้อง
ทางนี้เลย
ห้องอาบน้ำเหรอ
ใช่ที่ห้องอาบน้ำและห้องแต่งตัว
งั้นแต่งในนี้ดีกว่างั้นนะ
มีทางนี้ด้วย ห้องสปา
เนี่ย เฮ้ยสวยโอ้ยโอ้ย ทำดีเนาะ
อืม
โดดไปแช่น้ำ
แล้วคือเกมนี้อัปเดตบ่อยมาก
อืม เฮ้ยเราเราจะแต่งตัวไม่ทันนะเกณนะ
นั่นน่ะสิ
มันจะห้าแล้ว เราไปแปดหรือหกวะ ไปแปดอ๋อยังมีเวลา
ยังมีเวลาอยู่
แต่งตัวอะไรก็ได้มั้งแต่งหน้า แต่งหน้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อกี้ skin ปรับ skin ผิวแป๊บนึงมันดำมากเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แต่งตัวก่อน พอแล้วเนาะ
โอเค
ไป
พอละ
ไปข้างนอกกันดีกว่ามันแบบมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ถึงเวลาแล้ว
เย้
ไอ้ยะ สมัยก่อนสุดเองเขาแล้วอันนี้อันใหม่ใช่ไหม
ใช่
อืมไม่เคยเห็นเลย
คนนี้สวยอ่ะ
โอ้กระโปรงอลังมากเลย
ใส่มังกุฎอลังมาก
เออทำไมพี่เดินออกไปไม่ได้วะ
ไป ทำงานกันเถอะ พี่ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่เนี่ยเนี่ย
เย่
ไปไปลานกลางลานกัน ก็ต้องมีประกวดด้วยใช่ปะ
ใช่
พี่รู้เลยว่าใครชนะ
ใครชนะ ชนะสองคน
<laughs> พี่รู้เลยว่าใครชนะ
ผู้ชนะ นั่นน่ะสิ
พี่ พี่รู้เลยอะ
แน่แน่อยู่แล้วอ่ะ
<laughs> แต่อีกคนนึงพี่ก็รู้เลยว่าใคร
อืม
มีแดนซ์ไหม แดนแดนเออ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 ยอเออเออเออ
เย้ได้ไปแล้วอันหนึ่ง
ได้มาแล้วอันนี้ มีท่าเต้นอะไรบ้างเนี่ย เอาเต้นเจ๊เต้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เย้เย้เย้
แต่ละท่า โอ้ย แดบแดบ เอ้ยแดบเอ้ยแดบ
เรามาเต้นกันเถอะ
ได้พี่พี่จะบอกแล้วว่าเรามาเต้นกันเถอะ พี่ส่งมาแล้วได้ปะ
ได้ละ
เอ้ยมีได้เหรอกดอันนี้เหรอ พี่เต้นเฉยๆบ้าไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห
เรามาเต้น
แล้วพี่เล่นอันนี้อย่างกากเหอะ Game over
อืม
อืมเห็นไหมล่ะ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 ดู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 สกอร์พี่ <laughs>
มันขึ้นไอ้นี่อะอะไร
พี่แพ้
Pop the Bubble อะไรไม่รู้เนี่ย
พี่แพ้
อีกแล้วอ่ะ
โอ้ เขาบวกแล้วเหรอ
อะไรเหรอ หมดแล้วเหรอ มันเข้าไม่ทันใช่ไหม
ฮะ กดให้คนเนี้ย มีคนไปไหนหรอ เออ เราต้องรอประกาศผลนะหรือว่าไง เดี๋ยวจบแล้ว
ใช่ ต้องรอ อีกสักแป๊บหนึ่ง
แล้วมันจะขึ้นตรงไหนอะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองละมั้ง
มาแล้ว
นี่ไงประกาศแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ชนะเหรอ ว้าว
ว้าว
หนูว่าจะเป็นไอ้นั่นอ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
เออพี่ก็คิดว่าพี่ก็โหวต
แต่งมาซะอลังเลยอะ
เพราะพี่ก็โหวตให้เขา กลับเข้าห้องกันเถอะเกต
ไป
นำนำเลยนำ ไป นั่งก่อนนั่งนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน นั่งนี่ก่อน อีกคลิปเนาะ
โอเคได้เลย
สี โยโย่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย